กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็มีเกมใหม่มาแนะนำเสนอนะครับสำหรับสายขี้เบื่อนะฮะก็จะเป็นเกมที่ชื่อว่า Dungeon Slayer นะ Global ก็เปิดทั้ง iOS และ Android นะฮะก็เป็นเกม Turn Based นะฮะทั่วๆไปก็มี Arena นะฮะ มี Dungeon นะมี King Boss มีกิลด้วยนะ เออมีกิลด้วยนะอย่างอย่าหาว่ามันไม่มีกิลนะฮะ ก็ใครเล่นไปก็ เล่นไปยาวๆเนาะเล่นถึงกิลแล้วก็บอกด้วยนะว่าผ่านด่านไหนเปิดกิลเนาะก็จะคล้ายๆ Alchemy Star นะนี่ก็ ผมก็เล่นถึงด่านแรกๆก่อนนะเนี่ยนะก็ลองดูเนาะตอนแรกเล่นใน BlueStacks มันค้างนะท่าน เออนี่ก็อันนี้ก็ฮิวนะฮะนี่ฮิว ไม่ใช่ดีกว่าอันนี้ไม่ได้ฮิวนะ อันนี้ก็กด return ไป นี่ฮะตัวฮิวอยู่นี่นะฮะ ฮิวเข้าไป นี่ครับผม แล้วก็กด next turn ไปนะง่ายๆเป็นการแบบ ถ้าใครเข้ามาเล่นตอนแรกมันจะสอนให้รูดนะฮะรูดตัวละครนะฮะ นี่มาแล้วครับผม นี่ฮะ ผมก็ใช้เอ้าอันติไม่มีครับผมโจมตีธรรมดาแล้วกันนะฮะ ได้ไหม ไม่ได้ครับผม อันนี้ก็โจมตีไปครับผม นี่ฮะ โจมตีปุ๊บแล้วก็เด้งเลือดให้เพื่อนอีกสี่นะครับผมเนาะตัวคมไฟก็ใครขี้เบื่อก็มาเล่นเกมนี้ได้นะโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เนี่ยผมทิ้งลิงก์มาให้เนาะ เออก็เล่นได้เพลินๆอยู่นะเออภาพก็โอเคนะฮะคล้ายๆ Alchemy Star เนาะมี cooldown skill ด้วยนะ อันนี้กดคูณหนึ่งคูณสองได้นะอันนี้ลูกลูกตานี่คืออะไรเนี่ย เนี่ยอาจจะเป็นปิด skill หรืออะไรสักอย่างนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยลองดู ว่ามันคืออะไรนะ อ๋อเปิดแถบนี้ด้วยนะ เห็นไหมแถบสีแดง หายไปนะฮะ โอเคเรามีหมัดแล้วก็ใส่เข้าไปปั้งนะฮะ โป๊ะร้อยห้านะ ถ้าใครจะรูดก็ได้นะแต่ว่าผมไม่รู้มันรูดยังไงเนี่ยรูดอย่างเงี้ยรูดเดินหนีก็ได้นะ อ่าเนี่ย นี่รูดเดินผ่านปุ๊บก็จะโชกไปเองอัตโนมัตินะนี่ อย่างนี้ก็ นี่ฮะโจมตีไปก่อน ปาบเขาให้สามร้อยตายเลยทันทีนะฮะ ก็ผ่านเว็บแรกแล้วครับผมก็ ตอนแรกเล่นใน BlueStacks มันยากนะฮะนี่ไม่ไม่ผ่านสามดาวเพราะว่ามีมีเพื่อนตายนะฮะ อ่านี่ก็ไปเลเวลสองก็กลับไปที่บ้านนะเขาก็สอนอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวขอตั้งค่าเสียงก่อนนะฮะ อ่าโอเค อ่า เขาก็ให้อัพเนาะ อัพเอาวงอาวุธ ใส่ให้กับตัวไหนก็เลือกเอานะผมเนาะ นี่ใส่ตัวนี้แล้วเนาะ อ่า อันนี้ก็ ไม่ได้ อ๋อ ใส่ตัวนี้ตัวเดียว แต่เรามีอันนี้แล้ว เราใส่อันนี้แล้วไม่เป็นไร อันนี้ใส่ได้ไหม ไม่ได้ ของใครของมันเนาะ สายใครสายมันนี่ก็ skill นะฮะ ว่าใช้ตารางแบบไหนนะฮะ skill นี้ใช้ยังไงอะไรเงี้ย training นะ เพิ่มเวล เพิ่มได้ไหม ยังไม่ได้นะฮะ อ่า นี่ก็ ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เล่นไปก่อนสักระยะหนึ่งถึงจะเพิ่มได้ อันนี้ก็ได้ของรางวัลเนาะ ก็ตามนี้ผม นี่ก็ทำอีเวนต์ตามนี้นะฮะ มีอะไรก็เปิดเปิดไปนะผม ตอนแรกๆก็แจกดีอยู่นะ อือหือ ได้เพชร อันนี้ challenge นะครับผม อ่ะ ผมขอตั้งเสียงปิดเสียงดนตรีก่อน เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่ะ แล้วก็ไปสตาร์ทนะฮะ เล่นด่านต่อไปนะฮะ ก็จะมีเล่นด่านแบบว่า หมายถึงแบบเล่นด่านแบบตามที่เขาแนะนำก็จะได้ของด้วยนะฮะ นี่ฮะมา challenge นี้แล้วนะฮะ มันให้มาฝึกแน่นอนเลยผมว่าเนี่ย นี่ buff แล้วก็จัดการตัวนี้ อ๋อ รูดครับ รูด รูด เลือก skill แล้วรูดเอา นี่ แล้วก็รูดปุ๊บ ผ่านปั๊บปั๊บนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ใช้ skill ก่อนค่อยรูดนะฮะ อันนี้ก็ลด def นะฮะ ลด def ลดไม่ได้อีกนะฮะ มันน่าจะเดินได้เนาะ นี่ฮะ ปั๊บ นี่เดินผ่านได้นะฮะ ก็กดตรงนี้ปั๊บ ต่อยปุ๊บนะฮะ ใช้ skill ตรงนี้ปั๊บ นี่ต่อยอีกทีปุ๊บ โอเคนะฮะ อ่า ต่อไปก็ ใช้ skill ตรงนี้ปั๊บนะฮะ ใช้ไปปุ๊บ ตูมนะฮะ แล้วก็เดินสวนต่อได้นะ ถ้า โอ้ย แต่เดินสวนต่อไม่ได้วะ ก็อยู่ได้แค่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเดินสวนได้ก็จะ จะ จะโดนเลยเต็มๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นการฝึกเนาะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะแล้วจะออกยังไงอะทีเนี้ย <laughs> ทำไงดีวะ <laughs> เพราะว่า อ๋อ พลังอยู่นี่ไง เออ นี่นี่ อ่ะ ต่อไปก็ตัวตาเบรกรถเดฟครับผม รถเดฟไปฮะ อ่า รถเดฟก็ วิ่งสวนมานี่เลยนะฮะ นี่ครับผม เป็น quest นะฮะเนี่ย พลังลดเหลือครึ่งหนึ่งนะผม อันนี้ก็ใช้ท่าไม่ตายไป แหม เกือบหมดแล้ว อันนี้แรงนะเนี่ย ไอตัวไฟแรงนะผม นี่เราก็วิ่งซ้ายมาทางนี้ก็ได้นะครับ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย ทำไมพลังมัน โอ้โห ไม่มีเยอะเนี่ย โอ้โห เยอะนี่หว่าเนี่ย ทำยังไงจะออกได้วะเนี่ย เฮ้ย ออกไม่ได้ด้วยแม่งเข้ามาแล้วเข้ามาเลยนะดู กดออกไม่ได้ด้วยเวรกรรมนะ เซ็งเลยอันนี้ ไม่มี heal buff อันนี้ buff damage เนาะ นี่ buff damage อันนี้กลายเป็นแบบระบบการสอนนะผมเนาะ โอ้โหต้อง ต้องชนะเท่าไหร่วะถึงจะได้วะเนี่ย ไม่น่าเข้าหมวดนี้เลยดูดิ พลังมันเยอะมากกว่าจะชนะได้นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรเนี่ยถ้าไม่ตายเหรอ อ่ามา buff นะฮะ อันนี้ก็วิ่งทะลุมาปั๊บนะฮะ อันนี้ไม่มี cooldown อยู่ก็วิ่งทะลุเอานะครับผมนี่ นี่วิ่งทะลุเอา เอาวิ่งไม่ได้อีก skill ไม่ได้นะ นี่ก็วิ่งตรงนี้เอาใกล้ๆนะผม อาจจะงงหน่อยระบบเนาะแต่ก็ไม่งงหรอกเล่นสักพักเดี๋ยวก็เป็นนะฮะ แต่ตอนนี้ผมอยากจะออกจากตรงนี้นี่หรือเปล่าวะเออออกได้นี่หว่ามองไม่เห็นเวรกรรมนะ เสียเวลาตั้งนานนะฮะ ขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะเล่นสดๆเนาะก็นี่ฮะ เล่นตามไกด์ตรงนี้เลยผมนี่ไกด์บอกนะฮะนี่รับของรับของรับอ่าทุกอย่างนะนี่อีเวนต์นะฮะ นี่ก็ได้อะไรไปก็นี่ ก็ได้ของไปกุญแจเนาะ นี่ฮะเล่นตามตรงนี้นะผมมี mailbox มีอะไรฮะเปิดกาชาฟรีไหมโอ้ได้เพชรห้าสิบ นี่อันเนี้ย นี่เราก็เล่นตามที่เขาบอกเลยนะฮะ โก้นะฮะมันก็พาไปนะฮะ ไปด่านอัตโนมัตินะฮะ อันนี้เป็นตัวละครที่เรามีนะฮะ ดาบก็เป็นสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทองนะตามนี้เลยเนาะ ขออภัยด้วยมันจะติดด่านอยู่ตะกี้นะท่านนะโอ้โหเสียเวลามาก มองไม่เห็นเนี่ยขออภัย <laughs> ตาเซ่อไปหน่อยฮะเล่นเกมเยอะไปหน่อยนะ ตาเซ่อเลยท่านนะ อ่ะตอนนี้เราก็ ใช้หอกปุ๊บนะฮะ เล็งเลยครับระยะทางยาวๆอย่างนี้เนาะ อ่าก็ใส่ไป นี่ฮะ นู่นเลยถึงนู่นเลย อ่าแล้วกดตรงนี้นะผมลูดปลื้ดปลื้ดปลื้ดนะฮะถึงนู่นเลยนะฮะ ได้อีกไหม นี่ได้อีกครับผม ก็ใส่ไปเลยนะ ได้เปล่าวะ ปื๊ดนะถึงนี่เลยนะกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ก็ ขออภัยด้วยนะฮะ มีคนนินทานะครับ อันนี้ก็นี่ฮะรถเดฟนะฮะตรงกลุ่มนี้แล้วก็ เอามันวิ่งปุ๊บทะลุไปนี่เลยก็ได้นะฮะ แล้วกดตรงนี้ไปปึ๊ดนะฮะ ก็ใช้สมองเล่นดีนะฮะเกมนี้ก็ฝึกสมองก็ใครเบื่อเกมก็มาเล่นได้นะใครก็ ไม่ชอบเกมนี้ก็ผ่านไปนะแต่ผมว่ามันก็เล่นได้แหละนะฮะ ภาพมันก็โอเคนะฮะเหมือนอาชามีสตาร์แต่มันบางคนเล่นไม่เข้าใจนะต้องเล่นแบบ รูดบ่อยๆ <laughs> จังหวะบ่อยๆจะได้เองนะฮะนี่ นี่ก็วิ่งไปนู่นเลยนะเรา ไปหาตัวนี้นะฮะ ก็ buff ให้เพื่อนนะปุ๊บ damage นะฮะ อ่า ต่อไปศัตรูนะครับผมวิ่งโค้งมาป๊าบป๊าบนะฮะ อยู่ในระยะรัศมีตัวนี้ นี่ ก็วิ่งผ่านไปเลยครับผมตีธรรมดาเพราะว่าเรา cooldown อยู่เนาะ อ่าตอนนี้ก็ตัวนี้นะฮะ เอ้ยกด next turn ก่อนนะฮะแล้วก็ตัวนี้ เรามี skill หมัดนะฮะถ้าต่อยไม่ถึง วิ่งมาก่อนนะฮะ นี่นี่นะฮะ ปัง แล้วถ้าไม่ตายค่อยใช้ skill หมัดได้นะนี่ประมาณนี้ครับเล่นคร่าวๆนะฮะ ภาพก็โอเคอยู่นะ สำหรับคนขี้เบื่อแนวนี้ก็แปลกๆดีนะ เออผมก็เพิ่งเจอเนี่ยแหละ อ่ะดู next zone ต่อไปนะฮะ อ่ะด่านต่อไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยนะก็จะพยายาม มีเกมไหนใหม่ๆก็ดีๆหน่อยก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆฮะสำหรับคนขี้เบื่อก็ มาร่วมสนุกกันได้เนาะ อ่า อันนี้มันก็บอกว่าแพ้ชนะธาตุอุ้ย <laughs> อยู่ในกรงนี่เลยเหรอใกล้ๆกันเลยว่ะ เอาไงดี เอานี้ก่อนละกัน ระยะสั้นๆนะฮะ แล้วก็วิ่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ดได้ไหม ติดติดอะไรวะ เฮ้ยติดอะไรวะ <laughs> เฮ้ยรุ่นทางนี้ไม่ได้ด้วย ตายแล้วเนี่ย ไปยังไงในงานนี้ เออตัวเดียวพอนะผม แล้วก็วิ่งทางนี้เออได้อยู่ครับผม โอ้หาทางไปยากครับด่านมันแคบมากนะท่าน แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ด้วยนะฮะ ปั๊บปั๊บไม่ได้ next turn ไป นี่ใช้นี้ต่อยนะฮะรถเดฟเข้าไป บึ๊บ เดี๋ยวใช้ไอตัวตะเกียงนะครับตัวตะเกียงมันจะไอ้นี่ได้นะฮะ โจมตีหมูได้ นี่ครับผม บึ๊บ ตูม เรียบร้อยไม่ตายนะฮะโอ้โหเสียดาย ต่อไปก็เป็นตัวพระนะฮะแต่เราวิ่งได้นะวิ่งอย่างนี้ก็ได้ วิ่งไม่ทะลุว่ะ ไม่ทะลุอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องวิ่งนะฮะ เออ ไม่ยาก <laughs> ก่อน next turn ไปนะครับผม เอาง่ายๆ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็ buff damage เพื่อนไปนะง่ายๆ บึ๊บ attack นะฮะ แล้วก็ next turn ไปนะครับผม ปาบเขาให้ ไม้เจ็บนะฮะ หนูมันวิ่งขวางทางเราอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ผมวิ่งได้แล้วนะ เอ้า โอ้โห ใส่แหลกลานเลย แล้วเราจะวิ่งไปไหนได้วะเนี่ย นี่นี่วิ่งได้ครับ นี่ทะลุรถทะลวงเลย ป้าบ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 เหมือนนัชมีสตาร์นะฮะ อันนี้ก็ทุบหัวไอ้ตัวนี้ครับผมใกล้ๆเราเนี่ย เดี๋ยววิ่งมาก่อน วิ่งไปตรงนี้ก่อน อ่า ทุบมันเลยครับผม โทษฐานบางทางนะผม ป้าบเขาให้นะ แค่นี้ครับผมผ่านเรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องใช้ฝึกสมองนิดนึงนะฮะ ก็อย่าให้เพื่อนเราตายในทีมนะฮะ ถ้าเพื่อนตายในทีมก็จะไม่ไหวเนาะ ก็เกมคร่าวๆประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวไปนะ พอประมาณ สิบสาม วินาทีแล้วก็ใครสนใจก็มาเล่นเกมนี้ได้นะเออ ก็เล่นได้เรื่อยๆนะ ผมว่ามันก็แนะนำเรื่อยๆแหละ ผมว่าก็ใช้ได้นะฮะ ก็ทั้ง iOS และ Android ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้เนาะ นี่ก็มีน้องเข้ามาแนะนำแล้วก็มี dungeon มี guild war ด้วยนะ มี king แบบไต่หอคอย มีนี่นี่นั่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟอกอาวุธนะฮะผมร้านค้านะฮะ ผมว่าค่อนข้างที่จะดี เล่นง่ายนะ แต่ว่าบางคนก็แรกๆอาจจะงงๆหน่อยเหมือนผมแหละนะฮะ พอเข้าใจระบบแล้ว อ๋อนะฮะอันนี้ตีบวกอาวุธนะฮะ เพิ่มความแรงนะผม ประมาณนั้นเลยนะฮะ น่าสนใจนะ ถ้ามีภาษาไทยนี่แจ่มเลยนะผมเนาะ แต่ก็เล่นได้นะ ใครมาเล่นก็มาเล่นลองเล่นมีอีเวนต์ด้วยนะฮะ มีระบบนู่นมีนั่นนะฮะ เก็บคงเก็บของนะฮะนี่ มีเพียบเลยเนี่ย ยังไงก็ลองเล่นได้นะเกมใหม่แล้วก็มาแนะนำกัน ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องยูทูบเกมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ